แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างปะเปียวยังกะหมา ร้องเรียก เหมียวเหมียว เยี่ยวราดมา เลอะแข้ง เลอะขา น่าเอ็นดู รู้จักเอารัก เข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำ ซ้ำนั่ง นอนกะหนู ควรนับว่ามัน กตัญญู คอยดู อย่างไว้ ใส่ใจเอ่ย สวัสดีครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม